ครับ สวัสดีครับ ก็พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ บริษัท isac Engineering จำกัดนะครับ ครับก็อยู่กันที่ศูนย์บริการของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแคชั้น 3 โซนไอทีห้องไอที 37 นะครับ ครับในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเคสงานติดตั้งนะครับ ระบบ บันทึกเสียงสนทนาของ ญาติที่มาเยี่ยมผู้ต้องหาภายในเรือนจำนะครับ ครับเคสนี้ก็เป็นงานติดตั้งจริงนะครับ ซึ่งลูกค้าได้ ทำการสั่งซื้อเข้ามานะครับ เราได้ทำการ config อุปกรณ์ต่างๆนะครับ และจัดส่งให้ลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับจากไดอะแกรมนะครับ ครับระบบตู้สาขา IP PBX นะครับ เป็นของ ยี่ห้อ Yeastar นะครับ รุ่น S100 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะรองรับสายภายในได้ 100 extension นะครับ ที่เป็น IP นะครับ และมีระบบบันทึกเสียงสนทนา ภายในตู้เลยนะครับ ไม่ต้อง เพิ่มอุปกรณ์ใด ๆ นะครับ ครับสำหรับตัวเครื่องนะครับก็จะเป็น รุ่น Yealink นะครับ รุ่น T30 นะครับ ครับซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 15 คู่สายนะครับ หรือว่า 30 เบอร์นะครับ ครับลำดับก็จะเรียงตั้งแต่ เครื่องที่ 1 นะครับ ไปถึงเครื่องที่ 30 นะครับ ครับและมี อีกหนึ่งเครื่องนะครับ เราใช้สำหรับการมอนิเตอร์นะครับ เวลาที่ ญาติคุยกับผู้ต้องหานะครับ ก็สามารถ มอนิเตอร์เข้าไปฟังได้นะครับ เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเครื่องที่ 31 นะครับ ครับจากไดอะแกรมนะครับ การเชื่อมต่อก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ก็คือ เชื่อม จากตู้ไปที่ เครื่องโทรศัพท์ ทั้ง 30 เครื่องนะครับ แล้วก็ 31 เครื่องเป็นเครื่องมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็เป็น PC สำหรับ การรับฟังเสียงนะครับ ครับสำหรับการ config อุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะแสดงให้ดูในวิดีโอนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ เราจะมาแนะนำระบบ ตู้ IP PBX นะครับ ยี่ห้อ Yeastar นะครับ รุ่น S20 นะครับ ครับพอดีมีลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับว่า เราสามารถใช้ตู้ Yeastar ในการ เยี่ยมเยียนผู้ต้องหาภายในเรือนจำ ได้หรือไม่นะครับครับวันนี้เราเลยมาทำ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อสาธิต วิธีการทำงานของเครื่องโทรศัพท์และตู้สาขาโทรศัพท์ ให้รับชมนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ config ของ เครื่องโทรศัพท์นะครับ แล้วก็จะมีตู้ IP นะครับของ Yeastar นะครับรุ่น S20 นะครับ ครับแล้วก็จะมีหัวเครื่อง 2 เครื่องนะครับ เป็นเบอร์ 1002 แล้วก็ 1003 นะครับ ครับขั้นแรกนะครับให้เรามาดูที่หน้าจอ config ของเครื่องโทรศัพท์นะครับ ครับวิธีการเซตให้เป็นการโทรแบบฮอตไลน์นะครับ ก็คือยกหูแล้วโทรไปทันทีนะครับ ให้คลิกที่ Feature นะครับ ครับแล้วก็คลิกที่ General นะครับ Information นะครับ ครับให้มาตรงช่องนี้นะครับ Hotline Number นะครับ ให้พิมพ์เบอร์ที่เราต้องการจะโทรไปหานะครับ ก็คือเบอร์ 1003 นะครับ Hotline Delay นะครับ ตั้งได้ตั้งแต่ 0 ถึง 10 นะครับ ระยะเวลาในการรอก่อนจะโทรนะครับ ให้เราตั้งเป็น 0 นะครับ ครับ แล้วก็กด Confirm ได้เลยนะครับ ครับ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเครื่องครับ ก็ตั้งเหมือนกันนะครับ ให้เข้ามาที่ ฟีเจอร์นะครับ แล้วก็ตั้งเป็นเบอร์ที่เราจะโทรนะครับ แล้วก็ Hotline Delay ก็ตั้งเป็น 0 ครับ ก็กด Confirm ได้เลยนะครับ ครับ หน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจอของการฟังเสียงสนทนานะครับ ก็มาเลือกฟังได้ที่หน้าจอนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบโทรดูนะครับว่าจะมีการบันทึกเสียงอย่างไรนะครับ เมื่อเรายกหูนะครับ ครับจะดังอีกเครื่องหนึ่งโดยอัตโนมัตินะครับฮัลโหล
ค่ะ
ครับได้ยินชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นการสนทนานะครับแบบฮอตไลน์ระหว่างเครื่องโทรศัพท์2เครื่องนะครับ ครับเสียงชัดเจนดีนะครับ
ชัดเจนดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ครับ เมื่อเราวางสายนะครับก็ สามารถกดฟังได้จาก PC ที่เราได้ทำการเปิดหน้าจอนะครับ config ของตัวนะครับ ให้คลิกที่ CDR and Recording นะครับ ครับก็จะมีไฟล์ขึ้นมานะครับ ให้เรากด Play ได้เลยนะครับ เราสามารถกด Play ฟังในเครื่องนี้หรือว่าสามารถ Export ไฟล์ไปฟังข้างนอกก็ได้นะครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ครับ ได้ยินชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นการสนทนานะครับแบบฮอตไลน์ระหว่าง เครื่องโทรศัพท์สองเครื่องนะครับ ครับเสียงชัดเจนดีนะครับ
ชัดเจนดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ครับ ก็เป็น ระบบ เยี่ยมเยียนนะครับ ผู้ต้องหาในเรือนจำนะครับ พอดีมีลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับ ว่าการมอนิเตอร์ การสนทนา สามารถทำได้กี่แบบและมีแบบใดบ้างนะครับ ครับในวันนี้เราจะมา แสดงให้ดูนะครับว่ามีทั้งหมดกี่แบบแล้วก็มีการตั้งค่าอย่างไรบ้างนะครับ ครับ เราก็เข้ามาที่หน้าจอ config ของตัว ตู้ IP เลยนะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้คลิกที่ ปุ่ม ซ้ายมือด้านบนนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ มาที่ Setting นะครับ ครับ แล้วก็คลิกที่ General นะครับ ครับ เลือก Feature Code นะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็น โค้ดนะครับ หรือว่ารหัสนะครับสำหรับ ฟีเจอร์ต่างๆ ในตู้สาขานะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เป็น เลขที่เราต้องการได้นะครับ กับให้เรามาที่ หัวข้อ Call Monitor นะครับ ให้เราติ๊กถูก ทั้ง 3 อันนี้นะครับ ก็คือ ข้อแรกนะครับก็คือ Listen นะครับ ก็คือการเข้าไปฟังอย่างเดียวนะครับ คนที่ สนทนากันอยู่จะไม่ได้ยินเสียงเรานะครับ ครับ ข้อที่ 2 Whisper นะครับ ก็คือการกระซิบนะครับ โดยที่เราจะได้ยินเสียงฝั่ง หลังตู้สาขานะครับ ก็คือสายภายในของเรานะครับ สามารถโค้ดหรือว่าบอก เป็น guideline ให้ได้นะครับ ว่าเราจะต้องคุยกับลูกค้าอย่างไรนะครับ ส่วนตัวลูกค้าจะไม่ได้ยินเสียงของเรานะครับ กับสุดท้าย Bearing นะครับ ก็จะเป็นการเหมือนกับประชุม3สายนะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วก็จะเป็นการ คุยได้ยินกันทั้ง 3 คนเลยนะครับ ครับเมื่อตั้งตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็กด Save นะครับ แล้วก็กด Apply นะครับ ครับต่อมานะครับให้เข้ามา Setting นะครับ แล้วก็เลือกที่ Extension นะครับ ครับเลือกที่ Edit นะครับ ครับสำหรับเบอร์ที่จะ อนุญาตให้มอนิเตอร์ได้นะครับเราต้องตั้งแบบนี้ทุกเบอร์นะครับ เข้าที่ฟีเจอร์นะครับ ครับคลิกที่ Allow Being Monitor นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับ Monitor Mode นะครับ ผมจะเลือกเป็นโหมด Whisper นะครับหรือว่าการกระซิบนะครับ ครับแล้วก็กด Save นะครับ แล้วก็ Apply นะครับ ครับอย่างที่บอกนะครับตรงนี้ต้องตั้งทั้ง 3 เบอร์นะครับที่เราจะทำการมอนิเตอร์นะครับ ครับส่วนเบอร์อื่นผมได้ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับทีนี้เราก็จะมาทดลองโทร กันดูนะครับ ครับตรงนี้จะมีโทรศัพท์อยู่3เครื่องนะครับ ครับผมจะ ทดสอบโทรนะครับจากเครื่องนี้นะครับ ครับเครื่องนี้รับสายนะครับ ครับทีนี้เราจะทำการ เข้าไปฟังการสนทนานะครับก็ให้เรากด โค้ดนะครับ ดาว 91แล้วก็กดเบอร์นะครับ1000กด send นะครับ ครับ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ครับแค่นี้นะครับเราก็สามารถการฟังเสียง สนทนา ของ2เครื่องนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลอง เปิดลำโพงดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ครับ ฮัลโหลสามารถพูดไปได้นะครับ ครับ ฟีเจอร์นี้ก็จะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ มีประโยชน์นะครับสำหรับ ผู้ที่ต้องการจะมอนิเตอร์นะครับ สายที่ทำการสนทนานะครับ ครับก็เป็นการ config อุปกรณ์ครับก่อนส่งให้ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ เคส งานติดตั้งลักษณะแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อ เซลล์ที่ดูแลนะครับหรือว่าติดต่อผ่านทางเพจเรามาก็ได้นะครับ ครับในวันนี้นะครับเราขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานใหญ่ โทร 02 454 9233 ศูนย์บริการ isac seacon โทร 08 8941 2499 LINE ID @thaiphoneshop ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ